Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนค่ะ
โรงเรียนป่าซาง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ณ เลขที่ หก หมู่ ห้า ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีผู้บริหารคือ ท่านผู้อำนวยการอนนบปัญญาโกษา มีบุคลากรครูทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสี่ คน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน แปดร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนป่าซาง ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบ สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาสถานศึกษากอบด้วย สภาพปัญหาปัจจุบันของโรงเรียนป่าซาง จึงได้นำมาเป็นข้อมูล เพื่อวิเคราะห์ร่วมกันระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันกำหนดทิศทางและเป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และขับเคลื่อนโรงเรียนตามยุทธศาสตร์ของโรงเรียน สิบ ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง พัฒนาระบบการบริหารการจัดการศึกษาของโรงเรียน ด้วยระบบคุณภาพ โดยเน้นการมีส่วนร่วม ยุทธศาสตร์ที่ สอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน ภายใต้แนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยุทธศาสตร์ที่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของครูและบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ ยุทธศาสตร์ที่ สี่ สร้างเสริมศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ ยุทธศาสตร์ที่ ห้า พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ยุทธศาสตร์ที่ หก พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ แปด พัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพระดับเพชร ยุทธศาสตร์ที่ เก้า ส่งเสริมความร่วมมือของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ยุทธศาสตร์ที่ สิบ พัฒนาผู้เรียนและบุคลากรให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่อาเซียน โดยกำหนดเป็นโครงการกิจกรรมดำเนินงานที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง ห้า ด้าน สิบห้า มาตรฐาน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่หนึ่ง ผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดีและมีสุนทรียภาพ โรงเรียนป่าซางจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีน้ำหนัก ส่วนสูง และมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน ป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษ และหลีกเลี่ยงตนเองจากสภาวะที่เสี่ยงต่อความรุนแรง โรคภัย อุบัติเหตุ และปัญหาทางเพศ เห็นคุณค่าในตนเอง มีความมั่นใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และให้เกียรติผู้อื่น สร้างผลงานจากการเข้าร่วมกิจกรรมด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ กีฬา นันทนาการตามจินตนาการ โดยให้ความสำคัญด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน จัดให้มีห้องพยาบาลที่สะอาด ปลอดภัย และมีอุปกรณ์เพียงพอและพร้อมใช้ โดยมีบุคลากรดูแลรับผิดชอบ มีห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีห้องออกกำลังกาย นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมสนับสนุนการดูแลสุขภาพอนามัย การออกกำลังกาย เช่น ส่งเสริมสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน การประกันภัยอุบัติเหตุนักเรียน ชุมนุมผู้นำเยาวชนสาธารณสุขในโรงเรียน หรือยสร ยุวชนประกันภัยในโรงเรียน คุ้มครองผู้บริโภค การแก้ปัญหานักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินเกณฑ์ การส่งเสริมนักเรียนให้มีสุขภาพฟันดี จัดกิจกรรมอย.น้อย จัดโครงการรณรงค์ป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา จัดป้ายนิเทศให้ความรู้ด้านสุขภาพ จัดคาบส่งเสริมการออกกำลังกาย จัดการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ และกิจกรรมส่งเสริมสุนทรียภาพ ทางศิลปะ นาฏศิลป์ ดนตรี เช่น การประกวดวาดภาพอาเซียน วาดภาพทางวิทยาศาสตร์ การจัดชุมนุมนาฏยศิลปิน ชุมนุมดนตรีไทย ดนตรีพื้นเมือง จัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอน เรื่องยาเสพติดทุกกลุ่มสาระ กีฬาต้านยาเสพติด ห้องเรียนสีขาว จัดป้ายนิเทศ แผ่นพับให้ความรู้ด้านยาเสพติด ชมรม To be Number One เพื่อนใจวัยทีน ซึ่งการดำเนินการทุกกิจกรรมดังกล่าว ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี มาตรฐานที่สอง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ โรงเรียนป่าซาง มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร เอื้ออาทรต่อผู้อื่น และกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ยอมรับความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่าง ตระหนัก รู้คุณค่า ร่วมอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยจัดทำหลักสูตรรายวิชา เก่งดีมีสุขทั่วหน้า ร่มฟ้าป่าซาง จัดทำโครงการร้อยรักรวมใจห่วงใยลูกม่วงขาว ค่ายรวมใจฝ่ายดีสีป่าซาง สืบฮีดสารหอยปอยลูกแก้ว กิจกรรมบรรพชาภาคฤดูร้อน และบรรพชาทดแทนคุณพ่อแม่ กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมสืบสานประเพณียี่เป็ง กิจกรรมกีฬาภายใน กิจกรรมสาธารณประโยชน์ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ ยุวกาชาด เนตรนารี ผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมคนดีสีป่าซาง มาตรฐานที่สาม ผู้เรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนป่าซาง ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากห้องสมุดแหล่งเรียนรู้ และสื่อต่างๆรอบตัว มีทักษะในการอ่าน ฟัง ดู พูด เขียน และตั้งคำถาม เพื่อค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้ร่วมกันเป็นกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อการเรียนรู้ระหว่างกัน ใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้และนำเสนอผลงาน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะและความสามารถในด้านต่างๆ อาทิ ความสามารถในการใช้เครื่องมือในการสืบค้นข้อมูล เพื่อแสวงหาความรู้ผ่านระบบ ไอ ซี ที ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในด้านต่างๆ โดยกิจกรรมหยุดทุกงานอ่านทุกที่ในคาบที่หนึ่งของทุกวันจันทร์ จัดประกวดทักษะทางภาษาไทย ผ่านกิจกรรมวันสุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ และบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ อาทิ การเล่านิทานพื้นบ้านอาเซียน กับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จัดแข่งขันทักษะการพูดทางวิทยาศาสตร์ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ การแข่งขันคณิตศาสตร์ในโรงเรียน กิจกรรมเปิดโลกกว้างเพื่อการศึกษาต่อ ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ และมารยาทไทย จัดกิจกรรมเสริมทักษะทางภาษาอังกฤษ ผ่านกิจกรรม English Today ทุกเช้าวันพุธ ในกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ มาตรฐานที่สี่ ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติ สมเหตุผล โรงเรียนป่าซางส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้นักเรียนรู้จักการปฏิบัติจริง โดยทุกกิจกรรมได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมตามความสามารถ ความสนใจ และความถนัดของแต่ละบุคคล ส่งเสริมให้นักเรียนได้สรุปความคิดจากเรื่องที่อ่าน ฟัง และดู และสื่อสารโดยการพูดหรือเขียนตามความคิดของตนเอง นำเสนอวิธีคิด วิธีแก้ปัญหาด้วยภาษาหรือวิธีการของตนเอง กำหนดเป้าหมาย คาดการณ์ ตัดสินใจแก้ปัญหา โดยมีเหตุผลประกอบ มีความคิดริเริ่ม และสร้างสรรค์ผลงานด้วยความภาคภูมิใจ โดยผ่านกิจกรรมเปิดโลกโครงงาน กิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิทยาศาสตร์ภายในและภายนอก ส่งเสริมการจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียน เช่น โครงงานราวตากผ้ามหัศจรรย์ โครงงานการศึกษาประสิทธิภาพในการนำขยะมาผลิตบล็อกตัวหนอน เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน มาตรฐานที่ ห้า ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร โรงเรียนป่าซาง มุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับความรู้และมีทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตร ได้รับประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรเป็นไปตามเกณฑ์ ผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน เป็นไปตามเกณฑ์ ผลการทดสอบระดับชาติ เป็นไปตามเกณฑ์ ซึ่งนอกเหนือจากการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะของนักเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามปกติแล้ว โรงเรียนได้จัดคาบสอนเสริมโดยครูผู้สอนและวิทยากรจากภายนอก กิจกรรมคนเก่งภาษาไทย จัดทำพันธสัญญาร่วมกันระหว่างนักเรียน ผู้ปกครอง ครูที่ปรึกษา ฝ่ายบริหาร และมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่นทุกสิ้นปีการศึกษา และกิจกรรมวันแห่งความภาคภูมิใจ มาตรฐานที่ หก ผู้เรียนมีทักษะในการทำงาน รักการทำงาน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต โรงเรียนป่าซาง ได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีการวางแผนการทำงาน และดำเนินการจนสำเร็จ ทำงานอย่างมีความสุข มุ่งมั่นพัฒนางาน และภูมิใจในผลงานของตนเอง ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีความรู้สึกที่ดีต่ออาชีพสุจริต และหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ เช่น กิจกรรมพัฒนาการเรียนการสอน กลุ่มวิชาเกษตรกรรม วิชาช่างอุตสาหกรรม วิชาไฟฟ้า คหกรรม โครงการห้องเรียนพิเศษ กิจกรรมความสัมพันธ์พี่สอนน้องสายรหัส ค่ายเสริมหลักสูตรวิทยาศาสตร์ ค่ายเสริมหลักสูตรคณิตศาสตร์ กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ กิจกรรมขยะเป็นทอง ทำความสะอาดจุดที่รับผิดชอบ กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์นอกโรงเรียน กิจกรรม Big Cleaning Day การส่งเสริมและร่วมกิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันเข้าพรรษา วันอาเซียน ด้านที่สอง มาตรฐานการจัดการศึกษา มาตรฐานที่เจ็ด ครูปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนป่าซาง สนับสนุนให้บุคลากรของโรงเรียนได้เข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนา ศึกษาดูงานตามหน่วยงานต่างๆ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มบริหารงาน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือเป็นรายบุคคล เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถในสาขาวิชาที่สอน และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสอน ส่งเสริมให้ครูมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนให้ทันต่อสถานการณ์ และเน้นให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริงจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ตลอดจนสามารถดูแล ช่วยเหลือ แนะนำนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เช่น การประชุม อบรม สัมมนา การศึกษาดูงาน อบรมการจัดทำผลงานทางวิชาการ เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยฐานะ กิจกรรมปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และกิจกรรมยกย่องคนทำดี มาตรฐานที่แปด ผู้บริหารปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนได้จัดโครงสร้างการบริหารโรงเรียนโดยกำหนดเป็นห้ากลุ่มงาน คือ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มงานนโยบายและแผนงาน โดยฝ่ายบริหารเป็นผู้นิเทศกำกับติดตามให้เป็นไปตามนโยบายของโรงเรียน เน้นการบริหารงานโดยใช้หลักการการมีส่วนร่วมระหว่างครู ชุมชน นักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาในการร่วมคิด ร่วมพัฒนา และกำหนดทิศทางบริหารงานร่วมกัน เช่น การปลูกสร้าง การปรับปรุงอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม และสาธารณูปโภค เพื่อสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนา และช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างเป็นระบบและครอบคลุม มีการบริหารจัดการภายใน โดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล และมีการบริหารทรัพยากรใช้อย่างประหยัด ให้เกิดประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพ มาตรฐานที่ เก้า คณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง ชุมชน ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนป่าซางได้บริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการสถานศึกษาที่มีความรู้และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ระเบียบกำหนด คณะกรรมการสถานศึกษาได้กำกับติดตาม ดูแล และขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ผู้ปกครองและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนป่าซางเสมอมา โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาในทุกภาคเรียน มาตรฐานที่ สิบ สถานศึกษามีการจัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน โรงเรียนป่าซางมีการจัดโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษาเหมาะสม และสอดคล้องกับท้องถิ่น จัดรายวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนเลือกเรียนตามความถนัด ความสามารถ และความสนใจ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมและตอบสนองความต้องการ ความสามารถ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน สนับสนุนให้ครูจัดกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จนสรุปความรู้ได้ด้วยตนเอง นิเทศภายใน กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และนำผลไปปรับปรุงการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมถึงผู้เรียนทุกคน โดยจัดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ มาตรฐานที่ สิบเอ็ด สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ โรงเรียนป่าซาง มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียนมั่นคง สะอาด และปลอดภัย มีสิ่งอำนวยความสะดวก พอเพียง อยู่ในสภาพใช้การได้ดี สภาพแวดล้อมร่มรื่น และมีแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน โรงเรียนได้จัดโครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมสุขภาพอนามัย และความปลอดภัยของผู้เรียน จัดห้องสมุดที่ให้บริการสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่เอื้อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ได้สืบค้นข้อมูลโดยใช้ ไอ ซี ที เช่น ห้องสมุดโรงเรียน ห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งได้จัดสร้างหอสมุดโรงเรียนป่าซาง ให้มีความทันสมัย สร้างศูนย์วัฒนธรรมสายใยชุมชน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างครอบคลุมมากขึ้น มาตรฐานที่ สิบสอง สถานศึกษามีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาตามที่กำหนดในกฎกระทรวง โรงเรียนป่าซางมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาได้จัดทำและดำเนินการตามแผนการพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดระบบข้อมูลสารสนเทศและใช้สารสนเทศในการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานการประเมินคุณภาพภายใน ภายใต้โครงการกิจกรรมของโรงเรียน คือ พัฒนาสำนักงานนโยบายและแผนงาน งานระบบควบคุมภายใน งานกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดทำแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านที่สาม มาตรฐานด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ มาตรฐานที่ สิบสาม สถานศึกษามีการสร้าง ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โรงเรียนป่าซาง มีการสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา และใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนและบุคลากรของสถานศึกษา รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากรภายในสถานศึกษา ระหว่างสถานศึกษากับครอบครัว ชุมชน และองค์กรที่เกี่ยวข้อง เช่น สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนป่าซาง สมาคมผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนป่าซาง และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านที่สี่ มาตรฐานด้านอัตลักษณ์ของสถานศึกษา มาตรฐานที่ สิบสี่ การพัฒนาสถานศึกษาให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นที่กำหนดขึ้น โรงเรียนป่าซางได้จัดโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมายวิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของโรงเรียน คือ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประกันคุณภาพการศึกษา และการเป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ซึ่งผลการดำเนินงานส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญา และจุดเน้นของโรงเรียน เช่น การได้รับโล่รางวัลโรงเรียน สิบ อันดับแรกของเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าระดับประเทศ ด้านที่ห้า มาตรฐานด้านมาตรการส่งเสริม มาตรฐานที่ สิบห้า การจัดกิจกรรมตามนโยบาย จุดเน้น แนวทางการปฏิรูปการศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมสถานศึกษาให้ยกระดับคุณภาพสูงขึ้น โรงเรียนป่าซางได้จัดโครงการกิจกรรมพิเศษ เพื่อตอบสนองนโยบาย จุดเน้น ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษา ผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย คือ หลักสูตรรายวิชา เก่งดีมีสุขทั่วหน้าร่มฟ้าป่าซาง โครงการร้อยรักรวมใจห่วงใยลูกม่วงขาว การดำเนินงานของโรงเรียนตามกรอบแนวทางดังกล่าว ได้ส่งผลดีต่อคุณภาพของนักเรียน ของครู และของโรงเรียนได้อย่างเป็นลำดับดังนี้ ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับภาค ชิงถ้วยประธานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายา โครงการสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้สู้ภัยน้ำท่วม เสื้อมหัศจรรย์ป้องกันน้ำ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันแฮนด์บอลนักเรียนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลเหรียญทองกรีฑา เดิน สองหมื่น เมตรชาย การแข่งขันกีฬาแห่งชาติระดับภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบสอง น่านเกมส์ ได้รับรางวัลสร้างสรรค์ยอดเยี่ยม จัดโดย สวทช ภาคเหนือ ร่วมกับภาควิชาวิศวะคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้รับคัดเลือกเป็นต้นแบบเยาวชนคนดีศรีหริภุญชัย จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดลำพูน ได้รับคัดเลือกไปศึกษาต่อณประเทศจีน ตามโครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งทุน ของอำเภอป่าซาง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นักเรียนโรงเรียนป่าซาง รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวด โครงการเครือข่ายโรงเรียนส่งเสริมทันตสุขภาพระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงพยาบาลป่าซาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ การศึกษาประสิทธิภาพในการนำขยะมาผลิตบล็อกตัวหนอนเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง โครงงานวิทยาศาสตร์ ราวตากผ้ามหัศจรรย์ จากการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากการร่วมการแข่งขันโครงงาน นวัตกรรมพลังงานเพื่อโลกสีเขียว สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระดับเขตภาคเหนือ ค่ายต้นกล้าพลังงานและกิจกรรมครูพลังงาน และจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบสาม จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักเรียนโรงเรียนป่าซาง ได้รับรางวัลดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแสดงนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ ไซโชว์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันจัดค่ายพักแรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการพูดภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในส่วนของผู้บริหารและบุคลากรครู ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ คือ รางวัลผู้บริหารดีเด่น รางวัลรองผู้อำนวยการดีเด่น รางวัลครูสอนดีจำนวนสองคน รางวัลหนึ่งแสนครูดีจำนวนสามสิบสามคน รางวัลครูดีเด่นครุสภาจำนวนสี่คน และรางวัลครูวิทยาศาสตร์ดีเด่น ระดับชั้นมัธยมศึกษา จากสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกันนี้ โรงเรียนได้รับการยกย่อง ยอมรับ และเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับเหรียญทองแดง คือ ผลงานหลักสูตรรายวิชา เก่ง ดี มีสุข ทั่วหน้า ร่มฟ้าป่าซาง ได้รับการรับรองเป็นสถานแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการรับรองให้ผ่านการติดตามประเมินการดำรงรักษาสภาพสถานศึกษา ที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับชั้นมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบห้า ณ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้า และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน นอกจากความสำเร็จในการดำเนินงานดังกล่าวแล้ว โรงเรียนป่าซางยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาและรักษามาตรฐานคุณภาพต่อไป